ສະບາຍດີເນາະ <laughs> ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທຸກທ່ານ ມື້ນີ້ກໍຊິພາເຂົ້າມາເບິ່ງ ຕິ໊ກຕ໊ອກສາວລາວເนาະ ที่ว่านัดกันแต่ດົນນະ ອ່າຮະ ວ່າຊິ ອ່າ ໃຫ້ເບິ່ງ ຕິ໊ກຕ໊ອກສາວລາວ ແລ້ວກໍຊິໃຫ້ເຟສຫຼືວ່າ ໄອ ຈີ ຂອງແຕ່ລະຄົນເນາະ ໃຫ້ທຸກຄົນໄປຕິດຕາມກັນ ໂອເຄ ຫວັງວ່າຄົງຊິຖືກໃຈແຕ່ລະທ່ານເນາະ ເພາະວ່າເห็ນຂໍເຂົ້າມາຫຼາຍວ່າ ໂອ້ ຜູ້ນີ້ຊື່ຈັ່ງໃດ ຂໍ ອ່າ ຂໍ ຂໍວາບແດ່ อิหยังแหน่เนาะ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າແຕ່ລະຄົນ ແຈ່ມ ງາມ ໜ້າຮັກສຸດໆໂລດແຫຼະ ໂອ້ຍ ເປັນໄປໄດ້ກໍຢາກໄດ້ຄົນໃດຄົນໜຶ່ງເດ້ມາເປັນແມ່ຂອງລູກ ຄືຊິດີ <laughs> ຖ້າທຸກຄົນພ້ອມແລ້ວ ກໍໄປຮັບຊົມກັນເລີຍ
Okay.
ติดเกมจนลืมเขา จักหน่อยก็มีคนมาติดเขา แล้วเพิ่นก็อยู่กับเกมเพิ่นไปแล้วกัน ส่วนเขานะสิไปอยู่กับเขาเจ้าเอง
อันนี้โสดหรือไม่โสด
โสดค่ะ
โสดสนิทไหม
สนิทค่ะ
มีคนเข้ามาคุยหรือยัง
ไม่มีค่ะ
เศร้าไหมเวลาเห็นเขาอยู่กับคนใหม่
มารยาทนิดนึงนะคะ
ให้กูจุดธูปบอกบ่นี่จังสิฮู้ว่ากูมัก
เฮ้ยเฮ้ยตา กะเจ้าว่าการสิมีแฟนคนหนึ่งน่ะ เราต้องมี เราต้องเฮ็ดหยังเป็นสักอย่างเดะ มึงเฮ็ดหยังเป็นแหน่นี่
ดังไฟ นึ่งข้าว แล้วก็ซักเครื่อง แล้วก็อันที่แน่ๆก็คือสามารถเอาใจแม่เจ้าได้แน่นอน
โอ้ น่าฮักเลย เอ้ย
คนในใจใครไม่ได้หรอก อย่างมากก็เป็นได้แค่คนสวย
คนอย่างว่าผู้หน่อย
มันบ่ใหญ่
นั่นแต่มันหยังจะบ่ใหญ่
มันน้อย
น้อยๆก็มีลูก
หมาน้อยแต่คนเด้ออันหนึงป่านล้านมันผู้เด้
นั่น
กินขนมมันติดแข้ว บัดกินแฟนเขาแล้วคือติดใจวะ
เมื่อก่อนเจ้าชู้อะยอมรับ แต่ตอนเนี้ยซ่อนแชตหมดแล้วครับ จับไม่ได้แน่นอน
แอม
ฮะ
พูดตามคาถาหาผู้ชาย
เออ
องเดยองเดีย
องเด้ยองเดีย
เด็กเด็กเดียนเดา
เด็กเด็กเดียนเดา
เดาซาซาไม่แห้งโดน
เดาซาซาไม่แห้งโดน
เดาโดนโดนเมื่อยกกดาก
เดาโดนโดนเหมื่อยกกดาก
เด็กเด็กเด็กหน่อยขอเสียตำกัดตำแกง
เด็กเด็กหน่อยหน่อยขอเสียบตำข้างตำแคง
ผู้ที่ใต้ไปฟัง
ผู้ที่ตายไปฟัง
ผู้ที่ยังเดาไปเรื่อย
ผู้ที่ยังเดากันไปเรื่อย
ดากหน่อยเดาดีก็ดากไง
ๆดากหน่อยเดาดีกว่าดากใหญ่
เอามึงเด
คุยกันทุกวันเป็นอะไร
พี่น้อง
เดินตลาดด้วยกันเป็นอะไร
พี่น้อง
แล้วจับมือกันเป็นอะไร
พี่น้อง
เอาแล้วหอมแก้มกันเป็นอะไร
พี่น้อง
จูบปากกันเหรอแล้วเป็นอะไร
กับพี่น้อง
เอาแล้วถ้านอนด้วยกันแล้วเอากันล่ะ
แอบสาว
เปลี่ยนนี่พอส่งใกล้พอส่งได้นี่
เปลี่ยนบ่เปลี่ยน
เวลาผู้ชายจิกจีบเราเราดีใจไหม
ไม่ไม่รำคาญ
แม่แม่จะอืมสวยอ่ะ
ไม่ฉันฉันไม่ชอบฉันชอบไปตามจีบเขาเอง
เอาเอาผู้ชายมาจีบไม่ชอบ
ไม่ชอบรำคาญแบบบางทีเราอาจจะชอบชอบว่าเอ้ยนี่หล่อดิถ้ามันเริ่มมานวลเนียกับเราปุ๊บไม่ยุ่งกับมึงแล้ว
บอกให้เอาอย่างก็เมื่อกี้นี่
เอาผัว
เอาอย่างก็
เอาผัว
ให้เราสิมาเอา
เอาบักมันเป็นตะคือนี่
ห่วยตายละกูบานหาใส่นอ
ไผว่าเขาบ่มีคนเอา ทุกมือเนี่ยก็มีคนแอบมักเขาอยู่
ใส่ล่ะ
บ่ฮู้เอ้าก็เขาแอบอยู่เสียได้จังไหนล่ะเขาเสือว่าจังไหนก็ต้องมี
ดีเจทศกัณฐ์
เศร้าซะเด้อเสี่ยวใส่ใช้คำว่าแซ่ว่าเซ่อไร บอกมื้อไหนอยากไปกินเบียร์บ่กูเลี้ยงก็ได้ก็ได้ไปหลายลักนี่ฟ้ากันน่ะสู้ ส่วนแซ่หายังเสี่ยวแซ่กันบัดไปกูได้ใจผู้เดียว อู้เสี่ยวหานี่
ฉันมีแฟนแล้วไม่จริงทุกคนรู้ เอฟ ซี รู้ เพื่อนรู้ แม่รู้พ่อก็รู้ ใครก็รู้ ฉันเป็นคนโสดฉันไม่มีแฟน ฉันเป็นคนโสดเป็น
สู กูมีหยังสิบอก กูมีแฟนแล้ว
โอ้ยตัวลูกอีกแล้ว ราคาเด้เด้สิตัวนี้เนาะ
ไม่มีหรอกคนที่อยู่ข้างเคียง คงจะมีแต่เหนียงที่อยู่ข้างคอ
น้อง มีปืนขายไหม
มีเจ้าแบบไหน แบบดีหรือแบบธรรมดา
เอาอย่างดีมาเลย
เอาแบบสั้นหรือแบบยาว
สั้นก็ได้
อัดแก๊สหรืออัดลม
อัดลม
เอา ลูกโม่หรือแมกกาซีน
แมกกาซีน
ดำด้านหรือดำเงา
ดำด้าน
รอแป๊บ
เออ
หมด
เอาแล้วเหลือแบบไหนบ้างเนี่ย
หมดทุกแบบ
เอาอีกเตี้ยเอ้ยแล้วจะถามอะไรเยอะแยะเนี่ยมันเสียเวลาก็จะ
ทำไม คนหล่อจะเป็นต้องมีแฟนสวยด้วยเหรอ
เออ เดี๋ยว เจ้ครับมันเกี่ยวอะไรกับเจ้ครับเนี่ย
เจ้ใครเจ้
น่ากลัวเลย
เอาเวลาที่วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นน่ะ ไปล้างห้องน้ำวัดเถอะปะ
ชีวิตกูโคตรน่าสงสารเลย อกหักตั้งแต่ยังบ่ทันได้ฮัก อยากไห้
กินผักบุ้งบำรุงสายตา แต่ถ้ากินเปิ้นนะ บำรุงหัวใจ
ใส่ใจได้แค่มอง ถ้ากูใส่ของมึงได้เป็นผัวกูแน่
ตั้งเบิดนั่นล่ะซุ่มใดมีแฟนน่ะนะเฮ้ยบอกขี้ฮ้าย ขี้ฮ้ายปานนี้ก็มีผู้สาว อีห่าน่ะนะงามกับบ่งาม ขี้ร้ายกับขี้ร้ายหน้าคือจังแง่อมสเต็ปซิวนี่จะแม่สู้หักกันคักสู้มาไปเอากันให้แล้วให้รอดแล้วเนาะหักกันหลายๆฝ่าวหักฝ่าวตาย
เป็นคนในใจใครไม่ได้หรอก อย่างมากก็เป็นได้แค่คนสวย
จมเป็นขีดก็ดึงอดีตกลับมาไม่ได้
หนูไม่ชอบผู้ชายรับราชการ
อ้าวเป็นเมียข้าราชการไม่ดีเหรอ
โหยเดี๋ยวหนูก็โดนข้อหาพี่
ข้อหาอะไร
อมของหลวง
ไผว่าเขาบ่มีคนเอา ทุกมื้อเนี่ยก็มีคนแอบมักเขาอยู่ ใส่ล่ะบ่ฮู้เอ้าก็เขาแอบอยู่สิเห็นได้จังไหนล่ะเขาเชื่อว่าจังไหนก็ต้องมี
ใครตื่นสายกว่ากัน ใครอาบน้ำนานกว่ากัน ใครขี้งอน ใครใช้เงินเก่ง ใครพูดมาก ใครเจ้าชู้ที่สุด ใครน่าจะได้แต่งงานก่อน ใครแรดกว่ากัน ใครเคยแอบรักเพื่อน ใครขี้เหงากว่ากัน ใครชอบคิดไปเอง
ไม่ต้องแปลกใจหรอกนะ ที่คนโสดเขาจะเรื่องมาก ในการจะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่กับใครสักคน เพราะถ้าหากอยู่คนเดียวได้นานขนาดนี้ การที่จะคบใครสักคน มันก็ต้องทำให้รู้สึกดีกว่าอยู่คนเดียว
แสนดีไปทำไม เขาต้องการแสนบาท ไม่ใช่แสนดี เข้าใจนะ
ตั้งแต่เธอมีแต่ขี้ไง แล้วจังใดคือมาเป็นเลยตางสิ
ออกแล้ววันแชมป์ สวยงามอีหลี ก็ฝาก ถ้าไผมักคลิปแบบนี้เนาะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แหน่เด้อเจ้า เพื่อให้เรามีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า